อ่ะ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับนะในระดับชั้นป .สี่ นะครับนะเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะครับกับคุณครูจักรพงศ์นะครับ ครั้งนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะครับนะอ่ะเดี๋ยวทบทวนก่อนเนาะครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับกลุ่มสิ่งมีชีวิตสองกลุ่มไปนะได้แก่กลุ่มอะไรกับกลุ่มอะไรอ่ะ ใครรู้บ้างกดเปิดไมค์ได้เลย เปิดไมค์แล้วตอบเลยลูก
กลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ค่ะ
เก่งมากค่ะกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์เยี่ยมมากนะครับนะอ่ะ คำถามต่อมากลุ่มพืชมีอวัยวะภายนอกอะไรบ้าง ใครรู้ตอบมาเลย กดเปิดไมค์ตอบเลยลูก มีอวัยวะภายนอกอะไรบ้างกลุ่มพืช
หู ตา
นะ
มีกิ่ง
จมูกปากค่ะ
มีก้าง มีกิ่งมีใบ
พืช อ่ามีใบ
มีดอก แล้วก็มีผล แล้วก็มีเมล็ด
มีผล มีเมล็ดอ่ามีอะไรอีกมีอะไรอีกที่อยู่ข้างล่างเลยอยู่ใต้ดินเลย
ดิน
อืมอวัยวะของ
เอ้ย
รากมี
พืช
ราก
ราก
อ่ารากถูกต้องลูกต่อจากรากขึ้นมาอะไรเอ่ย
ลำต้นนะคะลำต้น
อ่าลำต้นนะครับนะอวัยวะของพืชนะครับอวัยวะภายนอกของพืชที่เราสังเกตได้ง่ายนะครับก็คือมีรากลำต้นใบดอกแล้วก็ผลกับเมล็ดนั่นเองนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับสัตว์อ่ะกลุ่มสัตว์อันนี้ครูทบทวนนะครั้งที่แล้วเนาะกลุ่มสัตว์กลุ่มสัตว์มีอวัยวะอะไรบ้าง
หู
หลักๆอวัยวะภายนอกหู
ตา
ตา
จมูก
จมูก
ปาก
ปาก อะไรอีกแล้ว
เท้า
อ่าขาและเท้า นะเก่งมากเลย
ขา ค่ะ
นะ นะครั้งที่แล้วเนี่ยเราแยก
แล้วก็หัว
เรียนไปกลุ่มสัตว์กับกลุ่มพืชนะครับเราใช้อวัยวะภายนอกในการแยกครับอ่ะวันนี้นะครับคุณครูก็จะนะ สอนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนะก็คือกลุ่มที่ นะ ไม่ใช่พืชแล้วก็สัตว์อ่ะนักเรียนเห็นสไลด์ของคุณครูไหมครับเห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
เห็นใช่ไหมลูก
เห็นครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมมันย่ออย่างนี้อืม อ่ะเห็นนะครับอ่ะตัวใหญ่ไหมเห็นไหมใหญ่เนาะนะอ่ะ โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันว่าเอ๊ะกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์เนี่ย มันมีอะไร มันเป็นยังไงบ้างนะครับมันมีตัวอะไรบ้างนะ อ่ะซึ่ง เรื่องนี้นะครับสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์เนี่ยนะครับนะตัวชี้วัดนะก็คือว หนึ่งจุดสาม ป สี่ทับหนึ่งนะครับนักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้วนักเรียนสามารถจำแนกสิ่งมีชีวิตเนี่ยโดยใช้ความเหมือนและความแตกต่าง ของลักษณะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับคือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มพืชสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มสัตว์แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชและสัตว์ซึ่งเราจะเรียนกันในวันนี้ อ่ะมาดูสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะครับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะแตกต่างนอกเหนือจากกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ อ่ะ ครูยูอธิบายกลุ่มพืชก่อนกลุ่มพืชนะครับง่ายๆนะ กลุ่มพืชมีลักษณะเด่นก็คือมันสามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเอง นะครับเด็กๆสังเกตไหมต้นไม้เจริญเติบโตได้นะครับนักเรียนแค่เพียงแค่รดน้ำเพียงแค่พามันเป็นไงครับโดนแสงแดดมันก็เติบโตได้จริงป่ะทุกคนเคยปลูกต้นไม้ไหม
เคยค่ะ
อ่าเคยปลูกต้นไม้ทุกคนนะครับนะ
เคยครับ
มันสามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่เหมือนกับเรากลุ่มสัตว์กลุ่มสัตว์นั้นไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเองจำเป็นต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารอ่ะอย่างเราดื่มน้ำเสร็จปุ๊บไปยืนตากแดดสักชั่วโมงหนึ่งเราจะอิ่มไหมลูก อิ่มไหมครับ
ไม่
ไม่อิ่มนะไม่มีทางอิ่มแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่ใช่กลุ่มพืชเราไม่สามารถสร้างอาหารเองได้
ไม่ครับ
แต่มันจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่กลุ่มหนึ่งครับเด็กๆที่มันไม่เข้าพวก ทั้งจะจัดอยู่ในกลุ่มพืชก็เอ๊ะไม่ได้จะจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ก็เอ๊ะไม่ได้นะครับ สิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้เราจึงจัดมัน เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตพิเศษก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชและก็ไม่ใช่สัตว์เพราะบางชนิดมันสร้างอาหารได้ ในกลุ่มมันนะแต่บางชนิดมันก็สร้างอาหารไม่ได้ บางชนิดเนี่ยต้องย่อยสลายสิ่งมีชีวิตอื่นซากพืชซากสัตว์เป็นอาหารนะครับ อ่ะ มาดูว่าในกลุ่มนี้เนี่ยได้มีตัวอะไรบ้างนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็จะมีที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยก็คือพวกเห็ดเด็กๆรู้จักเห็ดไหม
รู้จักค่ะ
อ่าอ่าลันลาได้ที่ครับกรุณาลบเส้นออกนะลูกโอเคนะครับอย่าขีดเขียนอะไรบนจอนะลูกนะ นะครับเพราะว่าเพื่อนเพราะว่าเพื่อนๆจะมองไม่เห็นลูกนะครับอ่ะมาดูกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มเห็ดนะครับกลุ่มเห็ดนั้นนะ กลุ่มเห็ดนั้นเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ทั้งพืชและสัตว์เด็กๆหลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าเห็ดเนี่ยคือพืช นะครับ เห็ดมันไม่ใช่พืชนะครับ นะครับเห็ดมันไม่ใช่พืชนะ เดี๋ยวนะครูปิดไมค์ก่อนนะมีเสียงแทรกมาโอเค นะครับอ่ะเห็ดเนี่ยมันไม่ใช่พืชเพราะอะไรเพราะเห็ดไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเองได้นะครับเห็ดเนี่ยมันจะขึ้นตามซากพืชซากสัตว์นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะขึ้นตามขอนไม้ซากพืชต่างๆต้นไม้ที่ตายแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับตรงนี้นะแล้วถ้าถามว่าเอ้าครูครับครูครับแล้วเห็ดมันจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มไหนดีล่ะ นะถ้ามันไม่ใช่พืชมันไม่ใช่ผักมันไม่ใช่สัตว์ เห็ดมันจะเป็นกลุ่มเฉพาะของมันเลยก็คือกลุ่มเห็ดลูกถามว่าเห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตอบไปเลยว่าเห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเห็ดนั่นเอง นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับก็คือพวกรา นะพวกราเนี่ย นักเรียนเคยเห็นจุดดำๆบนขนมปังที่เราวางทิ้งไว้หลายๆวันไหม จุดดำๆเคยเห็นไหมครับ
เคยครับ
อ่ะตอบคุณครูหน่อยครับ
เคยค่ะ
เคยครับ
เออไอจุดดำๆอันนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ารากินได้เปล่า
ไม่ได้ค่ะ
อืมไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
ถ้าเห็ดถ้าราขึ้นบนขนมปังจุดดำๆเขียวๆอันนั้นน่ะขาวๆอันนั้นน่ะที่ขึ้นบนอาหารเนี่ยกินไม่ได้แต่ราบางชนิดก็กินได้นะครับเรามาทำเป็นอาหารได้นะอ่ะต่อมาคือพวกแบคทีเรียกับไวรัสตรงนี้เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าโดยเฉพาะตอนนี้ไวรัสอะไรครับโอ้โหระบาด ประเทศไทยกำลังย่ำแย่เลยตอนนี้ ไวรัสอะไรเร็ว
โควิด
ใช่ถูกต้องไวรัส
ค่ะโควิดเป็น
โควิดสิบเก้า
โควิดสิบเก้า
ได้โควิด สิบเก้า นะครับนักเรียนต้อง ป้องกันดูแลตัวเองนะครับนะใส่หน้ากากอนามัยนะล้างมือบ่อยๆนะครับพวกนี้ก็จัดว่า เป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชแล้วก็ไม่ใช่สัตว์เป็นกลุ่มเฉพาะเลยไวรัสคืออะไรก็คือไวรัส แบคทีเรียคืออะไรก็คือแบคทีเรียเห็ดคืออะไรก็คือเห็ดราคืออะไรก็คือรานะครับพวกนี้เป็นกลุ่มเฉพาะนะ
เวลา
อ่ะ มาดูเห็ดนะครับเห็ดเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับในที่ที่มีความชื้นแล้วก็มีอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับเห็ดเนี่ยก็จะเป็นเห็ดที่มีพิษแล้วก็ไม่มีพิษก็คือรับประทานได้กับรับประทานไม่ได้อ่ะเรามาดูตัวอย่างเห็ดนะครับอ่ะที่ครูวงไว้นี่เห็ดอะไรแล้ว ใครรู้บ้างเนี่ยเห็ดอะไรเนี่ย ตอบเลย
เห็ดเข็มค่ะ
ถูกต้องเก่งมากเราเรียกว่าเห็ดเข็มทองนะเห็ดเข็มทองนะครับอ่ะอันนี้เราเห็ดอะไร
เห็ด ค่ะ
ที่ครูวงมาเนี่ย ครูลากเมาส์อยู่นะ
เห็ด
ใครรู้บ้างเห็ดอะไรเอ่ย
เมื่อปอโตขึ้นแล้วปอมีความรัก
อ่ะไม่รู้ครูเฉลยอันนี้เรียกว่าเห็ดหอมลูก เห็ดหอมอ่ะอันนี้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 เห็ดอะไรลูก
เห็ด
อ่ะใครรู้บ้าง
หมู
เห็ดอะไรนะ
กันนะ
ตอบเลยลูกผิดถูกไม่เป็นไรตอบมาเลย
น้าไม่เคยต้องการแย่งมือพ่อไปจากหนูนะแม่นะป่าเลยนะ
รู้ไหมลูกอันนี้เรียกว่าเห็ดนางฟ้าเนาะเห็ดนางฟ้านะครับนะอ่ะ รูปเห็ดในนี้ทั้งหมดเนี่ยรับประทานได้นะครับ นะอร่อยด้วยไหนใครชอบกินเห็ดบ้างตอบดูซิใครชอบกินเห็ดบ้างมีไหม
มีความสุข
หนู
โอเคดีครับนะเห็ดก็อร่อยนะคุณครูก็ชอบทานกันนะครับอันนี้ทานได้นะในรูปนี้
อร่อยมาก
ใช่อร่อยหนึบๆนะนะครับเอามาต้มเอามาย่างนะครับนะอร่อยดีนะครับอันนี้ทานได้ อ่ะต่อมามาดูกลุ่มที่สองนะครับก็คือรานะครับราเนี่ยนะครับมันจะเกิดจากส่วน หนึ่งของราที่เราจะเรียกว่าสปอร์นะครับสปอร์นี่จะเป็นจุดที่เล็กมากๆมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับนักเรียนต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูจะมองเห็นนะครับราเนี่ยมันชอบขึ้นในที่ที่ชื้น นะครับอุณหภูมิเหมาะสมไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปนะครับ พอสปอร์เนี่ยมันรวมตัวกันมากๆเข้านะครับมันก็จะเป็นก้อนฟูๆนะครับก้อนใหญ่ๆขึ้นเราก็จะสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นเอง ที่นักเรียนเห็นเป็นจุดดำๆจุดเขียวๆนั่นแหละนะเราเรียกว่าเป็นกลุ่มสปอร์ของรา นะครับราหลายชนิดนะครับก็มีประโยชน์นะครับเรามาทำเป็น ยารักษาโรคนะครับอย่างเช่นยาเพนิซิลลินนะครับเด็กเคยได้ยินไหม อ่าเวลาเจ็บคอหมอมักจะจ่ายยาที่เราเรียกว่าแอมม็อกซี่นะครับก็ทำมาจากราตัวนี้นะครับรา นะเอามาทำสกัดเป็น ยาไว้ฆ่าแบคทีเรียนะครับบางชนิดก็เอามาทำเป็นเต้าเจี้ยวนะครับนะมาทำเป็นเต้าเจี้ยว เดี๋ยวรู้จักเต้าเจี้ยวไหม เคยเห็นเต้าเจี้ยวไหมรู้จักไหม
รู้จักครับ
เออที่มันทำจากถั่วเหลืองนะครับนะรสชาติเอามาหมักกับรานะครับหวานหวาน หวานหวานเค็มๆนะครับ แต่บางชนิดเนี่ยนะครับราบางชนิดก็ทำให้เกิดโรคได้นะครับอาหารทำให้อาหารเน่าเสียนะ
หมอควรนะคะต้องรอให้คุณแม่หายก่อน
อ่ะต่อไป อ่ะเรามาดูรูปนี่เห็นไหม อันนี้คือก้อนอะไรรู้ไหมก้อนขนมปังแต่เป็นก้อนขนมปังที่ถูกวางไว้ข้างนอกวางไว้ที่อุณหภูมิห้องเนี่ยนะครับเป็นเวลานานมากๆเลยเห็นไหมครับนักเรียนเห็นจุดนี้ไหมดำๆเนี่ยเห็นไหมครับ
เห็นครับ
เห็น
เอออันนี้เราเรียกว่าเชื้อรานะครับราเนี่ยก้อนขนมปังนี้นักเรียนควรจะกินไหมครับ
ไม่
ไม่เลยครับบุญญามีใจครับบุญญามีใจกรุณาเอาเส้นออกครับ
ไม่
กดที่ยังลบแล้วก็เอาเส้นออกนะมันบางจอเพื่อนๆนะครับ
แป๊บหนึ่งค่ะ
อืมอย่าขีดเขียนบนจอนะลูก อ่ะเด็กๆครับแล้วไอ้ขาวๆเนี่ยเห็นพื้นที่ขาวๆไหมเป็นราเหมือนกันไหมครับ เรียนลองตอบซิเป็นราเหมือนกันไหมไอ้ขาวๆเนี่ย
ไม่ เป็น
เป็นไหมครับ
เป็น
ใช่เป็นเชื้อราเหมือนกันนะครับกินได้ปะ
ค่ะเป็น กินไม่ได้
กินไม่ได้นะครับอ่ะลันลาได้ที่ครับลบออกด้วยครับบุญญามีใจครับกรุณาลบลบเส้นสีเหลืองที่วาดมาบนจอด้วยนะครับ
ไม่ได้
อ่ะต่อมาเขียวๆเนี่ยเห็นไหมเห็นเขียวๆไหมเขียวๆเหลืองๆเนี่ย
เห็นครับ
เออเหมือนเป็นแยมเลย
เห็นครับ
ป้าอยู่บนขนมปังกินได้ไหมลูก กินได้ไหม ใครว่ากินได้บ้าง
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่ดีนะครับถ้านักเรียนไปพบเจออาหารนะไม่ใช่เฉพาะขนมปังนะอาหารทุกชนิดแหละที่มีเนี่ยพวกเชื้อราขึ้นเนี่ยนะครับนักเรียน นักเรียนอย่าไปเสียดายเลย นะครับนักเรียนทิ้งไปไม่คุ้มกันถ้านักเรียนกินเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปในร่างกายเรานะครับจะทำให้เกิดโรคหลายๆอย่างนะครับซึ่ง ถ้าเราติดโรคจากเชื้อราเนี่ยนะครับจะรักษายากมากๆนะครับยาที่จะฆ่าเชื้อราเมื่อเข้ามาในตัวเราแล้วเนี่ยยากมากๆเลยนะครับนะเอาง่ายๆนะนักเรียนเคยเป็นไอ้นี่ไหมคันตามง่ามเท้าง่ามมือ ที่แบบเวลาเราอับชื้นอ่ะเคยเป็นนะครับ ใครเคยเป็นบ้างบอกครูนี่ใครเคยเป็นบ้างอันนี้เกิดจากเชื้อรานะครับนะมันจะรู้สึกแสบๆคันๆตามง่ามมือง่ามเท้า เวลานักเรียนใส่รองเท้าลุยฝนอะไรเงี้ยรองเท้าไม่สะอาดรองเท้าอับชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ พวกนี้เนี่ยนะครับเป็นแล้วรักษาหายยากฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องเสียดายนะเรียนเจอ อาหารที่มันขึ้น กลุ่มราขึ้นเน่าเสียพวกนี้ทิ้งไปนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น กลุ่มก้อนนะครับกลุ่มก้อนฟูๆกลุ่มก้อนสปอร์เห็นไหมพอมันฟูขึ้นมันก็จะเห็นเป็นกลุ่มก้อนชัดเจนเลยนะครับมีราหลากสีสีดำสีขาวสีเขียวสีเหลืองเป็นต้น อ่ะ โอเคนะครับอ่ะ วันนี้ก็จะจบแล้วนะครับในเรื่องกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะครับอ่ะคุณครูทบทวนนะครับนะกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์เนี่ยนะครับมันจะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตพิเศษนะครับที่จะ ไม่ถูกจัดอยู่ในพืชแล้วก็ไม่ถูกจัดอยู่ในสัตว์นะครับ ได้แก่ตัวอะไรบ้างนะครับได้แก่พวกเห็ด
ค่ะ
ราแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะครับสี่ตัวนี้นะครับนะมีลักษณะพิเศษเฉพาะอ่ะเรามาดูใบงานกัน
ค่ะ
บุญญามีใจครับ เด็กนักเรียนที่ใช้ชื่อบุญญามีใจครับกรุณา กดที่ไอคอนยางลบแล้วก็มาลบเส้นที่หนูวาดไว้บนจอนะครับเพราะมันบังเพื่อนๆนะลูก หนูอย่ามาขีดเขียนบนจอนะครับ นะอ่ะมาดูใบงานนะครับใบงานวันนี้ง่ายมากๆนะครับนะใบงานวันนี้นะครับจะให้นักเรียนวาดภาพแล้วก็ระบายสีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์ที่นักเรียนรู้จัก มาสามอย่างเข้าใจไหมมาสามชนิด นะครับ
ค่ะ
นะวาดแล้วก็ระบายสีพร้อมทั้งเขียนด้วยว่านักเรียนวาดสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์เนี่ยสามชนิดนี้คือได้แก่อะไรบ้าง นะครับ แล้วก็เขียนเหตุผลมาว่ามันจัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์เพราะอะไร
ค่ะ
นะคุณครูสอนไปแล้วเหตุผลนะครับนะอ่ะโอเคอ่ะใครมีคำถามไหมครับช่วงนี้อ่ะถามคุณครูได้เลยเดี๋ยวซูมใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ เปิดไมค์ถามคุณครูได้เลยครับ
ครูคะลามีสีอะไรบ้างคะ
สงสัย รามีสีอะไรบ้างหรอรามีทั้งสีขาวสีดำสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับประมาณนี้ที่เราจะพบเห็นได้โดยทั่วไปครับ อ่ะใครถามอีกครับถามมาได้เลย ไม่มีผิดไม่มีถูกลูก ถามมาครูก็ตอบให้นะสงสัยตรงไหนถามมา
คุณครูคะหนูจำไม่ได้ค่ะว่าเห็ดอันไหนกินได้เห็ดอันไหนกินไม่ได้ค่ะ
โอเคย้อนไปเนาะครูย้อนดูรูปให้อ่ะในรูปเนี่ยในรูปของครูเนี่ยที่ครูมาเนี่ยเป็นเห็ดที่เราทานได้ทั้งนั้นเด็กๆสังเกตสีสิครับ สีสันมันฉูดฉาดไหม
ไม่ครับ
ไม่นะส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่แล้วเห็ดที่เราทานได้เนี่ยสีสันจะไม่ฉูดฉาดนะครับสีสันจะเป็นปกติ
ไม่ นี่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นลายสวยงามนะครับส่วนใหญ่แล้วเห็ดที่ทานไม่ได้เป็นเห็ดพิษเนี่ยนะครับมักจะมีสีสันฉูดฉาดสีแดง นะครับสีเขียวสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันธรรมชาติมันฟ้องอยู่แล้วว่ามันทานไม่ได้นะครับ นะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับนักเรียนครับเวลาจะทานเห็ดเนี่ยให้นักเรียนซื้อจากตลาดเอาดีกว่าชัวร์กว่าเพราะมันเป็นเห็ดที่ทานได้แน่นอนอย่าไปเก็บตามริมรั้วเก็บตามป่านะครับตามสวนที่มันขึ้นตามขอนไม้พวกนี้มันไม่แน่นอนนะครับเพราะเห็ดพิษอันตรายมากๆนะ อ่ะมีคำถามอีกไหมครับ ถามมาได้เลยลูก
คุณครูคะงานที่ครูจะให้หนูทำทำยังไงเหรอคะ
อ่าถามคุณครูอีกทีครับพูดดังๆลูกคุณไม่ได้ยินครับ
งานที่คุณครูจะให้หนูทำมีอะไรทำยังไงคะหนูฟังไม่ทันค่ะ
โอเคครับอ่านักเรียนอ่าเด็กๆคนคนที่ถามนะครับนักเรียนที่ถามนะนักเรียนดูหน้านี้นะครูเปิดหน้าใบงานมาให้แล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
อ่าให้นักเรียนวาดภาพและระบายสี
เห็นค่ะ
สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์มาสามชนิด พร้อมเขียนบอกด้วยว่ามันคือตัวอะไรบ้างสามตัวเนี้ย
ค่ะ
ที่อยู่ในกลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์นะที่อยู่ในกลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์นะเสร็จแล้วนักเรียนเขียนบอกเหตุผลด้วยว่ามัน
ค่ะ
จัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์เพราะอะไร เดี๋ยวใบงานนี้คุณครูจะลงไว้ในไลน์กลุ่มป .สี่ ของเราทำเสร็จแล้วทำลงในสมุดนะลูกทำลงในสมุดหรือปริ้นมาก็ได้ทำเสร็จแล้วก็อัพรูปนะครับเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยอัพรูปส่งไว้ในอัลบั้มที่คุณครูสร้างไว้เท่านั้นนะครับ อ่ะใครมีคำถามอีกไหมครับ สำหรับนักเรียนที่เข้ามานะครับเพิ่งเข้ามานะครับคุณครูจะจบซูมแล้วเพราะเวลาซูมมันจะหมดนะครับนักเรียนไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวคุณครู จะ อัพวิดีโอนี้นะครับเข้าไปในไลน์ให้นะครับนะอ่ะโอเคนะเวลาจะหมดแล้วนะครับซูมขึ้นเตือนแล้วนะอย่างนั้นก็เดี๋ยวไว้พบกันนะครับสัปดาห์หน้านะครับเท่านี้นะครับอ่ะสวัสดีครับนักเรียนสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ